สดคักแน่ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุผู้สุคนพบข้าพเจ้าลุงนภาพพ่อน้องคำหลาคนเก่าคนเดิมครับพี่น้องอิหยัง
กูสวดคำบักไงบอกกูได้ว่าเพิ่นกดกล่อง จ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนค่ะพอกับอีหลาฟ้าฟ้ากินคนเล่าวสาวบอกปืนคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อีอ้อเออเต็งเขาเฮ้ย
ตำพี่น้อง
มื้อนี้อีหลาได้เมนูตำตอนจ้ะ ตำตอนคืออะไร ตำตอนก็คือมีแต่ผักนะคะ ผักก็เล็กน้อยแล้วก็สิมีตอนอีหยังก็อยากใส่หยังก็ใส่ตีนมีตีนอยากใส่ตีนไก่ใส่หมูย่อใส่เลือดใส่วุ้น ใส่ลูกชิ้นใส่หยังก็ใส่ที่เป็นตอนนะคะ แต่มีอีหลาใส่มีเลือด มีลูกชิ้นมีหมูย่อแล้วก็ ผักบุ้งลวก
เออแซ่บเด้พี่น้อง
ผักบุ้งลวกแล้วก็ บักทั่วบักเขือค่ะ ตำตอน เลยห้าปัจจัยเสียนอีหยังเลย ตำตอนเฮ้ย บอกว่าเจ้าของกินบ่กินน้ำเขาบ่กินหยังมันวะ ตำตอนว่าซั่นอีหยังคือตำตอนว่าซั่น เออมากินแล้วนะ เห็นบ่
แซ่บ <coughs> บ่ฮู้เนาะตำตอนเพราะว่าเบิ่งแล้วโอ้ มันมีเลือดลูกชิ้นแล้วก็มี ก้อนเลือดนำพี่น้อง
ทุกอย่างที่เฮาใส่ก็คือตอนนะคะ บ่ใส่เส้นใส่ผักเล็กหน่อยนะคะแล้วก็ที่เหลือก็คือตอนอย่างเดียว ตอนซีนตอนเลือดตอนหยังก็คือตอนนะคะ น้ำซุปอยู่ข้างล่างค่ะ น้ำซุปเลือด กินให้เผ็ดแล้วก็ซดน้ำซุปร้อนๆเข้ากันดีครับ แซ่บบ่เฮ้ย
แซ่บพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย
เข้ากันบ่
ก็จะไปเปิดอยู่ <coughs> ไปจะไปเปิดขายอยู่ร้านเนาะพี่น้อง
อยู่ไส
อยู่ลาว
ไปเฮ็ดร้านขายอยู่ลาว ขี้คร้านนับเงินนะเฮ้ย <laughs> พอดีเจ๊งพี่น้องเอ้ยไปเปิดขายอยู่ลาวเจ้าของกินเองเบิด อีหลานี่ล่ะกินเอง อีหลีตำมื้อนึงประมาณ3ครกโลดกินผู้เดียว กำทุนกำไรบ่ได้ดอกอยู่ในนั้นละเบิด
ใส่หมูยอนำพี่น้อง
หมูยอเลือดลูกชิ้นค่ะ
มีหมูยอนำพี่น้อง
ถ้ามีตีนไก่ก็ใส่ตีนไก่ค่ะถ้ามีปลาหมึกมีกุ้งก็ใส่ค่ะ ก็คือตอนนะคะตำตอน มีเนื้อขาลายใส่ก็แซ่บเด้ มื้อหน้าสิลองเฮ็ดตำเนื้อขาลายเนาะ เนาะ ลองบ่ ลองกินบ่ เคยกินบ่
ตำขาลาย
เคยกินบ่
ตำหยังก่อน
ตำเนื้อขาลาย
อ๋อ เนื้อลายตำเคยกินอยู่
หืม
บ่เคย เคยกินแต่จุ่มมันนะพี่น้อง บ่เคยตำจักเทื่อ ลองเบิ่งก็ได้ เอาลองมาตำเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เขามีแต่จุ่มย่างจั่งซี้ บ่เคยเอามาตำกิน
ซอยจุจุ่มย่าง แต่ว่าตำนี่ยัง
เดี๋ยวสิเอามาลองเบิ่ง
สิเราซอยเป็นตอนลูกเต๋าแล้วก็เอาไปลวกนะคะ แล้วก็มาตำ แต่ว่า <coughs> ตำหมูกรอบนี่เคยเห็นแล้ว อีหล่าเคยกินแล้ว แซ่บ
มื้อหน้าสิ <coughs> ตำเนื้อลาย ตำไข่ ไข่ไก่นี่แหละ ไข่แดงเฮาน่ะ ยังบ่ทันได้ตำ สิเฮ็ดทุกเมนูโลดตำ อันใดที่บ่เคยกินก็สิเอามาตำพี่น้อง
ตำหำผัว จกมา <laughs> ว่าสิสดๆ บ่ได้พี่น้อง ใหญ่โพด หยวกปากกู เฮ้ย
<coughs>
นั่งดีๆ ก่อน เอ้ย เอ้ย นั่งดีๆ ก่อน
ข้อยอิ่มนะ
ฮะ
ข้อยอิ่มนะ
ของสดน้ำสดหรือหาย แซ่บบ่เฮ็ดน้ำซุป
สุดเลยฮะ ไปแล้วพี่น้อง ไปกินน้ำก่อน เผ็ด
น้ำมาเขากินเลยเด้อ อย่าลุยผู้เดียว ตำตอนนะคะ เอาไปห้องเปิดแอร์ทานนะเฮ้ย ฮ้อน เอาบ่วงผัวซดเบิ่ง บ่วงผัวก็บ่ธรรมดาเด้ จอกน้อยหนึ่ง บ่วงผัวเอากินตำ บ่วงเจ้าของนี่เอาซดน้ำ ไป ใส่บักพริกนิดเดียวเด้พี่น้อง ใส่บักพริกได้บ่พอ 20 เม็ด ตำต่อนนะคะ แซ่บ ตำผัก เอ้ย น้ำตาแตกพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ น้ำตาอีหล้าแตก เผ็ดคัก กินบ่เบิดดอก เผ็ดหลาย กะซ่าง เดิกๆ จั่งสิขึ้นมากินอีก เดิกๆ จั่งสิลุกมากินอีกพี่น้อง ไปแล้วเด้อ เผ็ดหลาย บ่ไหว ใส่หมากพริกนิดเดียวเอง หมากพริกรอบใหม่นี่เผ็ดคัก พวกซื้อมามื้อวาน โอ้ย พอแล้ว โอเคจ้ะพี่น้อง ไปเลยเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้อีหล้าลาไปก่อน มื้อหน้าจะว่ากันใหม่ ครีมอีหล้ายังขายคือเก่าเด้อค่ะเด้อ โอ้ย เอื้อมออก เห็นบ่ อิ่มคัก ครีมอีหล้าครีม ครีมอีหล้าครีม ใส่ในเรื่องแก้สิวแก้ฝ้านะคะ สนใจทักแชทได้เลยนะคะ ไผมีปัญหาผิวหน้า หน้าบ่ขาวบ่ใสบ่เนียน มีสิวมีฝ้า สนใจทักแชทได้เลยนะคะ ครีมอีหล้าซอยได้นะคะ เห็นผลภายในหนึ่งชุดค่ะ ชุดหนึ่ง 299 แบบโอนส่งฟรี เก็บปลายทางบวกเพิ่มชุดละ 30 บาท เผ็ด สำหรับมื้อนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย น้ำอยู่ไส